เปิดร้านกาแฟดีไหม เมื่อไหร่ถึงจะคุ้มทุน และต้องขายวันละกี่แก้วถึงจะอยู่รอด มาฟังกันครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายท่านนะครับ ก็คงกำลังมองหาธุรกิจที่สามารถหาเงินให้กับเราได้มากขึ้น หรือช่องทางการทำธุรกิจที่มากขึ้นใช่ไหมครับ หลายๆ คนก็เล็งไปถึงในเรื่องของการทำธุรกิจในการเปิดร้านกาแฟ แต่มีบางท่านนะครับก็อาจจะหาข้อมูลหรือศึกษาไม่มากพอ ก็อาจจะเปิดแล้วเนี่ยก็ทำให้เจ๊งหรือเปิดแล้วแล้วก็ต้องปิดร้านไป เพราะว่ามีการขาดทุนนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการกำลังที่จะเปิดร้านกาแฟ หรือว่ามีประโยชน์กับคนที่อยากนำไปเพื่อศึกษาหาข้อมูลเพียงเพื่อก่อนที่จะไปลงทุนทำร้านกาแฟนะครับ
ซึ่งอย่างแรกที่เราควรจะลงทุนก็คือในเรื่องของเครื่องรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมยกตัวอย่างนะครับอยู่ที่ราคาจำนวนทั้งหมด 1 ล้านบาทนะครับในส่วนนี้นะครับก็รวมถึงค่าก่อสร้างด้วยนะครับ ตัวอย่างนี้ก็ยกตัวอย่างอยู่ที่ราคาประมาณ 1 ล้านบาทก็ทั้งหมดก็รวมทั้งสิ้นนะครับทั้งค่าตกแต่งหรือค่าก่อสร้างรวมถึงเครื่องก็อยู่ที่ราคา 2 ล้านบาทครับจากนั้นนะครับก็นำค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นในระหว่างการเปิดร้านมาเฉลี่ยเป็นต่อวันนะครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างมาดูกันก็จะนำค่าใช้จ่ายมาเฉลี่ยเป็นรายวันนะอย่างเช่นค่าใช้จ่ายพนักงานเฉลี่ยวันละ
ซึ่ง
1,200 บาท ก็แสดงว่าใน 1 เดือนเนี่ยมีพนักงาน 3 คนเงินเดือนคนละประมาณ 12,000 บาทนะดังนั้นเฉลี่ยแล้วก็คือเงินเดือนนะครับเป็นรายวันเนี่ยอยู่ที่ 1,200 บาท ค่าไฟเฉลี่ยก็วันละ 400 รวมถึงค่าน้ำเฉลี่ยวันละ 100 ค่าเช่าเฉลี่ยวันละ 500 ค่าจิปาถะเฉลี่ยวัน 100 รวมทั้งสิ้นค่าใช้จ่ายรายวันอยู่ที่ 2,300 บาท คราวนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆกันเลยก็คือในเรื่องของการตั้งราคากาแฟหรือตั้งราคาเครื่องดื่มนะครับ ก็คราวนี้เรามาดูกันก่อนว่าเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ในการที่เราลงทุนไป 2 ล้านบาท รวมถึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายรายวันอยู่ราวๆนี้เราจะตั้งราคาเท่าไหร่ดี สมมุติว่าเราตั้งราคาอยู่ที่แก้วละ 80 บาท คราวนี้เรามาดูต้นทุนต่อแก้วบ้าง ถ้ากาแฟแก้วนี้ราคา 80 บาทนะ ต้นทุนแก้วฝาหลอดบวกน้ำแข็งอยู่ราวๆสัก 5 บาท แล้วก็ถ้าเราใช้กาแฟกิโลละ 1,000 บาทนะ จะตกต้นทุนเฉลี่ยแก้วละ 20 บาท ดังนั้นนะ กาแฟ 1 แก้วอเมริกาโน่เย็นเราจะได้กำไรแก้วละ 55 บาท ตอนนี้เพื่อนๆก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่ากำไรต่อแก้วของเราก็คือ 55 บาทจำตอนคลิปข้างต้นได้ไหมครับ ที่ว่าต้นทุนหรือรายจ่ายเฉลี่ยต่อวันของเราอยู่ที่ 2,300 บาท ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้กำไรแก้วละประมาณ 55 บาทนะครับ เราจำเป็นต้องขายกาแฟให้ได้อย่างน้อยวันละประมาณ 42 แก้วครับเพื่อนๆ เราถึงจะเท่าทุนหรือคุ้มทุนในแต่ละวัน ด้วยความที่ร้านเราเริ่มมีชื่อเสียงนะครับ แล้วเราก็คิดว่าเราคงไม่ได้อยากขายกาแฟวันละ 42 แก้วหรอกนะ เราก็คิดว่าเราคงขายได้กาแฟจริง ๆ แล้วนะ จากการที่เราโปรโมทการลงทุนรวมถึงเพื่อนฝูงเราเยอะเนี่ยนะครับ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันไม่มีทางหรอกที่จะขายได้แค่วันละ 42 แก้วถูกไหม เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเฉลี่ยแล้วรายวันต่อวันเนี่ยเราคิดว่าเราจะขายได้วันละ 100 แก้ว ดังนั้นนะถ้าเราสามารถขายกาแฟได้วันละ 100 แก้ว โดยที่ต้นทุนกาแฟของเราตกอยู่ที่แก้วละประมาณ 25 บาท ก็คือกำไรแก้วละ 55 บาทนั้นนะครับแสดงว่าใน 1 วันเนี่ยเราจะสามารถขายและทำกำไรได้ถึงวันละ 5,500 บาทนะครับซึ่งถ้าเราลบด้วยต้นทุนนะครับเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 2,300 บาท เราจะมีกำไรนะครับกำไรวันละ 3,200 บาท เฉลี่ยเดือนละประมาณสัก 90,000 บาทนะครับดังนั้นเราต้องใช้เวลาทั้งหมด 625 วันถึงจะได้ต้นทุนคืนจำนวน 2 ล้านบาทนะครับดังนั้นข้อสรุปในวันนี้ก็คือว่าถ้าเราขายกาแฟแก้วละ 80 บาท โดยที่ต้นทุนเรากาแฟกิโลละ 1,000 บาทนะครับเราจะมีกำไรแก้วละประมาณ 55 บาท เรามีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่วันละประมาณ 2,300 บาท และมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนเริ่มต้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านบาท ดังนั้นนะครับถ้าเราขายกาแฟได้วันละ100 แก้วนะครับเราจะได้กำไรวันละประมาณ 3,200 บาท เราจะต้องขายอย่างเงี้ยไปทั้งหมดประมาณ 625 วันหรือราวๆ2 ปี เราก็จะคุ้มทุนกับทั้งหมดที่เราลงเงินไปและลงแรงไปด้วยนะครับ
ในทางตรงกันข้ามนะครับในแง่ worst case นะครับก็คือในเรื่องของการที่เราไม่สามารถขายได้ถึงจุดคุ้มทุนในแต่ละวันของเราก็คือ 42 แก้วนะครับนั่นแสดงว่าเราต้องแบกรับการขาดทุนทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆหรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลานะครับให้มันค่อยๆดีขึ้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการคืนทุนเงินต้นทุนเนี่ยนานขึ้นไปอีกดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะเปิดร้านนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการตั้งราคาเมนูหรือตั้งราคากาแฟครับหรือตั้งราคาเครื่องดื่มว่าเราควรจะตั้งอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กำไรอยู่ที่แก้วละประมาณเท่าไหร่และที่สำคัญก็คือในระยะในย่านนั้นหรือละแวกนั้นเนี่ยนะครับลูกค้าของเราเนี่ยมีกำลังซื้อไหมหรือสามารถซื้อได้บ่อยขนาดไหนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการคำนวณดูว่าการที่เราจะเปิดร้านกาแฟเนี่ยนะครับเราสามารถขายได้ถึงตามเป้าที่เรากำหนดไว้ไหมแต่ถ้าเกิดถ้าเพื่อนๆวางเป้าหมายผิดนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆลงทุนไป2ล้านบาทแล้วคิดว่าจะขายได้กาแฟแค่วันละประมาณ40แก้วเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าอยู่เฉยๆดีกว่าไม่ต้องเปิดนะครับเก็บเงินไว้ในกระเป๋านิ่งๆน่าจะดีที่สุดนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากฟังคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านที่ต้องการเปิดร้านกาแฟหรือต้องการลงทุนเพื่อเปิดธุรกิจใหม่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูกันก่อนว่าราคาขายจุดคุ้มทุนเราอยู่ตรงไหนต้องขายวันละกี่แก้วนะครับบางครั้งนะครับการอยู่เฉยๆย่อมดีกว่าการเปิดร้านกาแฟเป็นไหนๆนะครับดังนั้นมันอยู่ที่ว่าเราคำนวณให้ดีนะครับแล้วก็ประมาณการให้ดีเพื่อที่ในการเปิดร้านกาแฟแล้วเราจะได้ประสบความสำเร็จนะครับยังไงคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ